โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโป โป โป ขับเร็วเลย
ติดทุกเม็ด
สวัสดีคุณทุกคนด้วยนะครับวันนี้ช่อง Filter Gaming นะครับพี่ฟราย
วันนี้อยู่ในกิจกรรม ร้านค้าโมโค
โมโค
ครับ ตอนโลกคู่ขนาน ตั้งแต่วันที่
โลกคู่ขนาน
สิบสี่ พฤศจิกาถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ
ครับ
รางวัลใหญ่ นี่ชุดผู้ชาย
ไอ
นี่ครับมีหลายชุดเลย
แล้วก็มีชุด
ชุดนี้เรามีแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นว่ามีแล้ว
บันบักมั้ง ครับชุดนี้ก็มาคู่กับชุดนี้นะ แล้วก็ชุดผู้ชายนี้ แล้วก็มาคู่กับอันนี้ แล้วก็คาล็อกเป้า
คาล็อกเป้า เราจะเอาคาล็อกเป้านะครับ
กดไป
เลือกของรางวัลที่คุณต้องการ โอเค เลือกเรียบร้อย ก็เตอร์เลือกกระเป๋าดาบกับ
คาล็อกเป้า
คาล็อกเป้า ตกลง สองอันนี้ โอเค ก็เริ่มมาหมุนใหม่นะครับ ร้านค้าโมโค่ รับรางวัลใหญ่ในหกครั้งนะครับ อ้าว เก้าเพชร ปืนออกโดยจบเลย เรื่องจบไป คาออกปืนออกนะครับ เอ็ม
โอ้ เอ็ม หนึ่งสี่ ออกอะไรป้าเนี่ยมันไม่ใช่ เอ็ม หนึ่งสี่ มันเอานี่เอาซอไปกระบอกนึงกัน
ปืนออกรัวๆเลยนะครับ
อย่าผมว่ามันออกตัวนั่นไง กระเป๋า ผมไม่อยากคิดเยอะ
ปืนดิ เอากระเป๋านะครับ โอเค เหมาเหมือนเดิม
เอาเหมือนเดิม
ก็เหลือเท่าไหร่ เก้าสามเก้าหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเพชร ได้คาล็อกเป้านี้มานะครับ นี่เจาะเกาะสองระยะหนึ่งนะครับ
โอ้ปุ๊บ
แสดงหน้าล็อบบี้ได้ แสดงหน้าล็อบบี้ด้วย แล้วก็กระเป๋า ดูกระเป๋าหน่อย นี่
นี่
กระเป๋าอย่างเท่นะ นี่กระเป๋า โอเค เดี๋ยวเอาปืนใหม่นะครับ คาเจาะเกาะสองไปลงแรงกัน
ระวังนะตี้นั้นต้องมาแจมแน่นอนมันอาจจะไปแค่หัวนาฬิกาฟังแป๊บเดียวมันอาจจะเสร็จเพราะมันมีทั้งสี่คนมีอะไรก็ช่วยกันหมดไม่มีอะไรที่เขาต้องกังวลเพราะมันมีแต่หลังหน้าที่มันมีไม่มีกังวล เอาดาวกันหมดตี้นี่ดาวกันหมดเลย
ฟิลเตอร์เพื่อนล่วงหมดแล้ว
ยังไม่ล่วงหมด
เออฟิลเตอร์กับพี่นั่นแหละ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมเจ๊กแบกโพยากกระโดนอยากโดนช็อตแกง นะ อุ้ยเจ้าคน ช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าคน
โหล เอ้ยไอเบอร์สามไปช่วยเพื่อนหน่อยครับ
ผมไม่ได้ได้นะ
ฟิลเตอร์พี่พี่เจอคามันไม่ใช่คาล็อกเป้า
แป๊บนึงพี่เจ้าผมเจอคน
พี่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยพี่
จังหวะนี้ลุ้นมากไอ้เหี้ย ลุ้นแทนพี่เขาเลยครับจังหวะนี้
ดูกันนะว่าพี่เขาจะเล่นยังไงครับและจะตกแดงๆนะครับทุกคน เปิดไปหนึ่งเม็ดไม่โดนครับเปิดไปหนึ่งเม็ด เอาของไปครับตามไปดิ อีกคนหนึ่งซ้ำไปเรียบร้อยครับซ้ำไปแล้วด้านซ้ายเข้ามาต่อครับว่าไง เชื่อกันครับ ดาวอีกหนึ่งครับโอ้โห เหมือนด้านบนบ้าน ครับโอ้โหจะหน้าไปหนึ่งเมตรครับโอ้โหยังไงครับจังหวะนี้ ด้านบนว่าไงครับ กูน่าจะเป็นไปเป็นนักพากย์นะ มาช่วยเพื่อนก่อนเมื่อกี้เอาเพื่อนไปครับ
โอ้บดไปหมดเลยเออตายปะเนี่ยเดี๋ยวคนเดียวด้วยกันนะนี่
พี่ชายใจเย็นนะพี่
ศพพี่มีเหรียญอยู่ฟิวเตอร์
พี่ชาย หัวสุดหล่อเท่แต่ไม่เท่ทั้งหัวอันนี้ก็ไม่เอา นะครับนี่พี่เขาเล่นแดงนะทุกคน พี่เขาพามาแบกแรงก็เลยมาแบกแรงกับพี่เขาเลย ไอ้ไก่มึงขันทำไมวะ อ่ะยิงลมยิงลม กูตกใจนึกว่าคนมาพี่พี่ไปเก็บดาราก่อนก็ได้นะ ฮัลโหลครับชื่ออะไรกันบ้าง
ทีมโรเตอร์ครับ
ใครในสี่คนนี้ใครหมดตังค์กับเกม Free Fire เยอะสุดครับ
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งครับ
หมดหมดเยอะสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหหมดไปเท่าไหร่ครับเบอร์หนึ่งครับเปิดไมค์บอกด้วย
หลักล้านครับ
โอ้โห พี่ขนาดพี่ชายผมหมด
เบอร์หนึ่งหมดไปหลักล้าน
พี่ชายผมหมดไปแสนเดียวเองหมดไปแสนเดียวเอง
พูดเล่นพูดเล่น มีตัวยิงอ่ะล่วง
โอ้โหอย่างแรงคืออะไรวะ
คาคา
แป๊บเดียวชุดเดียวหายไปเลยอ่ะ โอ้โหพี่เขาเขาโชว์จับปืนคนเดียว
โอ้ยฟิลเตอร์ตึงเกิน
จับปืนจนแบบนิ้วพังเลยทีเดียว พี่มีก่อนครับ โอ้เดียวอย่างที่ หมดเท่าไหร่ อ่าได้แล้วนะครับมีการตั้งไอ้บอลการไปแล้วนะครับ พี่ครับวิ่งหนีก่อนอย่าเพิ่งสนใจอะไรครับวิ่งเลยไม่ต้องรอครับ เขาพี่หนึ่งไม่
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
ตึงเกิน
เวอร์เกิน
ตึงเกิน
เมื่อกี้เวอร์เกิน ชุดเดียวตายเลยเมื่อกี้เห็นครับเห็นแป๊บเดียวก็ตายห่าละ มันวิ่งลงบ้านมาแล้วพี่มันวิ่งลงบ้านมาแล้ว พี่จะเอาอะไรมัน มันบ่มีเงินทองดอก เฮ้ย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 โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย รถหลังมา
โอ้ได้ละ
ตึงเกิน
บาเลตพูดเวอร์เลย เอ ดับเบิลยู มันเอาไปแล้วโอ้ทัน
<laughs>
หลุด scope ก่อนมันหลุด scope ก่อน มันน่าจะยิงกับตัวด้านบนอ่ะ โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโป โป โป ขับเร็วเลย
ติดทุกเม็ด
น่าจะเล่นในคอมนะดูจากทรงน่าจะเล่นในคอม แล้วพี่เขาไม่ออกไปเสี่ยงเลยนะต่อให้วงจะจุกจูบตูดอยู่ขนาดไหนก็ช่าง พี่เขาว่าไงครับสโคปไปเช็คอีกหนึ่งครั้งไม่เจออะไรแล้วก็กลับไปรัวๆครับ
อุ้ย เอาหัว เปิดสคริปต์ปะเนี่ย
โอ้ยโป๊โป๊
ดีกระโดด
พี่เขามาเจ็บปะเนี่ย โคตรเวอร์เลย แล้วพี่เขาเล่นแบบโคตรตึงอ่ะทุกคนกูนึกว่าเล่นโปร ด้านบนการประทะกันครับพี่เขาสับเราไป
เฮ้ย เต็มเม็ดเลย
หนึ่งเมตร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เน็ตกูไม่ได้ปิงนะ
ตายหนึ่ง
เลิกเกิน โป๊โป๊โป๊แบนหน่อยเพื่อนแบนหน่อยโป๊
อย่าแบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ครับ เฮ้ยพี่เขามาอันถ่ายปะเนี่ย เขามาถ่ายคลิปปะเนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่ครับเนี่ยตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่ครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเราได้ออก YouTube เฮ้ยเราได้ออก YouTube อยู่ คุ้มค่าแล้วเว้ยคุ้มค่าแล้ว ไม่คิดอะไรมากหรอกคุ้มค่าแล้วได้ออก YouTube แล้ว
ถ้าอยากดูก็ฟิล
ต่อให้เราจะตาย
ถ้าอยากดูก็ Filter Gaming ครับ stream นะ
อย่าเด้อ เฮ้ยผมอยากเห็นพี่อ่ะอยากเห็นพี่แบบยิงแบบอะไรวะยิงยังไงวะ
เนี่ยข้างบนข้างบนข้างหน้า
เฮ้ยยังไงโป๊ะโป๊ะเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโป๊ะ โป๊ะ กูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ กูว่าไม่ใช่ละโป เฮ้ยเราได้โปมาแบกว่ะดีใจจังวะ
<laughs>
เฮ้ยอะไรหัวมันโคตรแม่น ผมว่าไม่ใช่แล้วว่ะไม่ใช่ละ น่าจะในคอมเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ย โคตรพิ้วเลยอ่ะ แม่ สวยกระปู
อุ้ยสวนเลยอ่ะ
โอ้รถมารถมา
อุ้ย จะล่วงเอาน่ะ เฮ้ยมีคนกลางโคโน่
เฮ้ยเฮ้ยด้านล่างทำไมมาตั้งไอ้บอลอะไรตรงนี้กัน
<laughs> กี่ตัวเนี่ย
โอ้โหมันวิ่งกันเป็นอันทางเลย วิ่งดิเอรออะไร
เหมือนเคียวจะหนัก
เออเหมือนเคี้ยวมันหนักอะยังไงไม่รู้อ๋อพี่เขาไม่ได้ใส่เคลลี่มา มันเลยวิ่งช้า มันเลยเหมือนช้า พี่เขามาทำคลิปเนี่ย
เวอร์เซียนสี่หนึ่ง เฮ้ยดูไอ้พวกนั้นวิ่งกันใหญ่เลย
ครับรออะไร
โอ้โห
อะไรอะเม็ดเดียวเลยเหรอ
มันเอเดวิลงัดหัว
เยเด้อไอ้แบบยูน้องหัว ออกออกออกพี่เล่นต่อเล่นต่อ
เล่นต่อแล้ว โอเคก็ประมาณสำหรับคาล็อกเป้านะครับ
ในกิจกรรมร้านค้าโมโค
หาโมโค
การันตีได้ไปเลยนะครับ
การันตีเกลือ
<laughs> ไม่เกลือก็ได้เลย
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกดติดตามกดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ